นี่เป็นภาพต้นหอมและพืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้ในกระบอกไม้ไผ่ของชาวบ้านบ้านกุดแคนตำบลดงใหญ่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามที่ได้ดัดแปลงนำวัสดุที่มีในท้องถิ่นมาใช้ประโยชน์ในการปลูกพืชผักสวนครัวโดยชาวบ้านที่ปลูกผักในกระบอกไม้ไผ่ได้กล่าวว่า ตนต้องการใช้วัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาดัดแปลงเพื่อใช้ประโยชน์ในการปลูกผักและชาวบ้านหลายครอบครัวก็ปลูกต้นไผ่ไว้ตามสวนตามท้องไร่ท้องนาเป็นจำนวนมากจึงทดลองตัดเอาลำไผ่มาใช้แทนกระถางและถุงดำที่ใช้เพาะปลูกพืชและก็ทำการปลูกพืชผักสวนครัวเช่นหอมผักชีโดยลำไผ่ก็จะตัดเป็นท่อนๆและก็เจาะรูที่บริเวณด้านล่างเพื่อให้เป็นรูระบายไม่ให้น้ำขังในกระบอกไม้ไผ่และก็นำดินเพาะปลูกมาใส่ในกระบอกและนำต้นกล้าพืชมาปลูกพร้อมทั้งนำเชือกมาผูกกระบอกไม้ไผ่เพื่อที่จะให้สามารถนำไปห้อยหรือก็แขวนไว้ในที่ต่างๆสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ด้วยซึ่งจากการที่ปลูกพืชผักสวนครัวในกระบอกไม้ไผ่ปรากฏว่าพืชผักสวนครัวที่ปลูกสามารถเจริญงอกงามได้ดีซึ่งนอกจากจะปลูกไว้รับประทานแล้วยังนำไปเป็นการเพิ่มมูลค่าเพิ่มในการขายได้อีกด้วยโดยจะขายกระบอกไม้ไผ่พร้อมกับผักที่ปลูกและก็เจริญเติบโตพร้อมนำไปรับประทานได้เลยในราคากระบอกละ10 บาท3กระบอก20 บาทซึ่งได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดีครับ
เบิ้งได้ครับเอาสาธิตเอายกขึ้นให้เบิ้งได้เราอธิบายฟังดูครับ
ครับ
นี่เอา
นี่ครับ
ครับนี่
เฮ็ดใส่แทนถุงดำครับ
มันจะมีหู
ครับ
น้ำออกแม่นบ่
ครับ
ย่ำหดน้ำ
ครับ
มองนี่กระดินปลูกเขา
มองดินปลูกใส่อันนี้ใส่แหนแดงข้างบน
อ๋อครับ
แหนแดงนี่คือเป็นปุ๋ยยูเรียธรรมชาติครับ
อ๋อครับ
ครับ
อ๋อครับครับครับ
ถ้าใส่ขี้งัวนี่เดี๋ยวมันสิคันถ้าใส่บ่ถือก็มันก็สิเข้ม
อ๋อ
มันสิ ลวกนะครับ
ครับครับ
ครับ
ปลูกนี่ปลูกจังไหนปลูกร่องคือปลูกกระถางนี่บ่ครับ
อันนี้
ลักษณะการปลูก
เพิ่งทดลองครับปลูก
ที่ปลูกก็เอาหัวเหน็บเลยค่ะ เอา
อ๋อ
เอาหัวเหน็บก็ได้
หัวเหน็บ
เอาหัวเหน็บเลย
ครับกระบอกละหัวเดียวมันก็สิแตกเป็นกอเองครับ
อ๋อเดี๋ยวมันก็สิโป่งมันก็สิแตกเอง
ครับมันขึ้นอยู่กับดินที่เขา
อ๋อ ครับ
ใส่เพาะครับ
ครับครับ
ถ้าดินดีมันก็งาม
ครับ
ครับ
อันนี้เฮ็ดไว้กินหรือไว้ขาย
ต้องใส่ใจน้ำได้ค่ะ
อันนี้เฮ็ดไว้ขายครับกระบอกละ10 ซื้อ 2แถม 1ครับ
ซื้อสองแถมหนึ่งค่ะ
อ๋อ3 บอก 20 บาท
ครับ
อ๋อครับพอลกอันนี้ไปแล้วก็ยังเป็นการหางปลูกต่อได้อีกว่าจังสั้นเหรอ
นี่
ครับ
หมอสำหรับคนที่เฮ็ดหน่อยไหมค่ะเฮ็
ใส่หมุนเวียนครับ
หมอ
ดกับข้าวหน่อย
เด้อยู่บ้านเฮ็ด
เฮ็ดกับข้าวหน่อยหมองนี่ก็คือเฮาลิไปเฮาไปทอดไข่เฮาก็เด็ดไปแค่บางส่วน
ครับ อ๋อ ครับ
เฮาบ่ต้อง เฮาไปซื้อตลาดก็10 บาทมาจังซี่ก็คือ
ครับ
เอาไปแขวนใส่ก็ได้
ว่า เอาไป
อันนี้
ใส่บ่เบิด
ครับ
มันก็เหี่ยว
ครับ
เก็บในตู้เย็นไว้โดนก็บ่ได้แต่อันนี้เฮาเก็บได้ตลอดเลย
พอเอาไปกินแล้วมันก็โป่งออกอีกบ่
แม่นค่ะ
อ๋อเพราะว่าเขาตัดเอาหรือว่า
ตัดก็ได้ตัดก็ได้ลิใบก็ได้ค่ะ
อ๋อครับครับแสดงว่ากินได้โดนน้ำ
กินได้ดู
แม่นค่ะกินได้โดน
อ๋อครับเอาไปหอยไว้ใส่ก็ได้
จนกว่ามันสิ
แม่นค่ะเขาก็คือว่าเติมปุ๋ยเติมน้ำว่าแต่เอาใส่ใจเขาจักหน่อย
บ่ต้อง ย่านไก่บ่ต้องย่านไก่บ่ต้องย่านหมามา
อ๋อ งั้นครับเอาหอยยังสิเดี๋ยวหอยยังสิเดี๋ยว
รบกวนครับ ครับ
มาตรฐานเล่นบ่
ครับหอยตามกำแพงก็ได้ครับ
โอ้ ครับครับครับ
ขอให้มันโดนแดดจักหน่อย
ครับครับครับอ๋อ